หากงานของคุณสามารถเกิดอันตรายได้กับตัวคุณหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือคนอื่นที่ทำงานใกล้เคียง หรือกิจกรรมของคนเหล่านั้นจะส่งผลให้เกิดขึ้นได้ คุณอาจต้องมีใบอนุญาตทำงาน ใบอนุญาตทำงานควรรวมถึงการประเมินความปลอดภัยที่ชัดเจน โดยกล่าวถึงภัยอันตรายและการป้องกันทั้งหมด และควรมีให้ที่ไซต์งาน จงอย่าลืมพิจารณาถึงงานอื่นใกล้เคียงที่อาจเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ก่อนจะเริ่มงานทุกคนควรรู้ว่าจะทำอะไร และควรตระหนักรู้ถึงคำสั่งในใบอนุญาตทำงาน ทุกคนที่เกี่ยวข้องควรปฏิบัติตามคำสั่งและการป้องกันอันตรายในใบอนุญาต ขณะปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบควรทบทวนใบอนุญาตอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เช่น เมื่อเปลี่ยนกะ คำถามที่ต้องถามคือ ยังจำเป็นหรือไม่ ทีมทำงานเข้าใจหรือไม่ คำสั่งชัดเจน และพวกเขาสามารถปฏิบัติตามได้หรือไม่ ตั้งแต่ออกใบอนุญาตทำงานมีอะไรเปลี่ยนไปหรือไม่ เช่น สภาพอากาศ ระยะเวลาที่อนุญาตหมดหรือยัง คุณอาจต้องการใบอนุญาตทำงานสำหรับงานเชื่อม งานตัด และงานเผา เพื่อทำงานกับระบบที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้าหรือจักรกลที่เก็บไว้ คุณจะต้องใช้ใบอนุญาตทำงาน หากงานของคุณเกี่ยวข้องกับการทำงานในพื้นที่อับอากาศ โดยเฉพาะเมื่อการเข้าหรือออกทำได้ยาก หรือมีการระบายอากาศหรือการหมุนเวียนอากาศที่แย่ กิจกรรมอันตรายอื่นๆที่อาจต้องมีใบอนุญาตทำงานนั้น รวมถึงการดำน้ำ การทำงานที่สูง การทำงานขุดเจาะหรือเหนือน้ำ และงานที่เกี่ยวข้องกับสารอันตราย มีพิษ ไวไฟ กัมมันตรังสี หรือระเบิด เช่นเดียวกับงานทั้งหมดในการตรวจภัยอันตราย ระบบเตือนภัย และระบบป้องกันไฟ คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง?